มีข่าวว่า ทางกันตนาเขาจะทำละครเทิดพระเกียรติแล้วก็ทำให้กับช่องสามแล้วก็รายชื่อนั้นจะมีจุ๋ยเป็นนางเอก
อืม จริงว่า
เออ
ไม่รู้จริงๆอ่ะสาบานเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องค่ะไม่ทราบไม่ทราบเรื่องนี้เลยค่ะ
เออ เออเออแล้วจริงๆได้มีการพูดคุยกับทางค่ายหรือเปล่าว่าเราจะเล่นละครเทิดพระเกียรติ
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะที่ผ่านมามีแต่คุยกับพี่ตุ๊กตาเรื่องน้ำท่วมบ้านอย่างเดียวเลยเพราะว่าทางกตนาน้ำท่วมถึงคอเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีรายการบางรายการที่จุ๋ยถ่ายกตนาก็ต้องแบบ
อืม ค่ะ
ออกมาถ่ายที่ทองหล่อบ้างในเมืองบ้างอะไรเงี้ยค่ะไม่มีคุยเรื่องเรื่องนี้เลยค่ะ
เออ ไม่มีการคุยเรื่องหรือว่าละครเรื่องใหม่ก็ไม่มีเลย
ยังไม่ได้คุยเลยก็ถามพี่ตาพี่ตาก็แบบตอนนี้คือเร่งละครที่แบบกำลังถ่ายทำจะ on air เนี่ยจะต้องย้ายไปถ่ายไกลไปราชบุรีชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่กองไหนอะไรเงี้ยค่ะสำหรับเรานี่คือตอนนี้เราก็เก็บรายการอย่างเดียวเพราะตอนนี้รายการก็แบบไม่มีออก
เออ
ค่ะ
พอมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บเลยทุกคนก็เลยมองว่าเอ๊ะละครของจุ๋ยเองกับทางช่องเจ็ดก็น้อยลงแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ๊ะจะไปจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะปกติเอ่อก็
อ่า
ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะเอาว่าปีหน้าแล้วกันเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมีงานอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะบอกแล้วกันค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นพิธีเรื่องของพิธีกรนะคะ
ค่ะ เออ
ค่ะแต่จะไม่มีปัญหาอะไรกับใครไม่มีปัญหาผู้ใหญ่เลยทั้งสิ้นค่ะ
เออ
ปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์เลยไหมฮะ
จริงกับพี่ตุ๊กตาได้คุยกันเยอะ
ฮะปีหน้านี้จะเซอร์ไพรส์เลยหรือเปล่า
ปีหน้านี่จะมีเซอร์ไพรส์เลยปะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอออ่ะอ่ะแย้มแย้มมาคล้ายๆพี่ป๋อเลย
ไม่มีไม่มีไม่ได้อย่างนั้นหมายถึงว่าอาจจะเป็นรายการใหม่งานใหม่ๆอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะค่ะ
อ่า อ่ามองกลาง
ความคืบหน้ากับของพี่อุ๋ยหน่อยสิบอกว่าทำนางหน้ามันได้คุยกันเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
มองขึ้นหน่อย
เออเรื่องนี้จุ๋ยไม่ทราบจริงๆนะคะเรื่องเรื่องนางนาคหรือเรื่องแม่นาคเนี่ยเป็นละครนานมากแล้วที่เคยติดต่อแต่เป็นทางช่องเก้าไม่ได้เกี่ยวกับพี่อุ๋ยหรืออะไรแต่อย่างใดค่ะ
อ่า อ่า แล้วจะมีเล่นหรือเปล่าครั้งนั้น
แต่ถ้าเกิดโปรเจกต์นี้ไปทางช่องสามเออจุ๋ยก็ว่าความเป็นไปได้สูงไหมครับ
เออ
คือจุ๋ยไม่รู้เลยจุ๋ยว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะคือไม่รู้เลยจริงๆตอนนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าทั้งนางนาคจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ช่องสามจะไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ว่างั้น
เพราะว่าจุ๋ยไม่ได้ข้อมูลนี้มาเลยพวกพี่เก่งมากที่ได้ข้อมูลมา <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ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 
ค่ะ เออเออเออ
ตอนนี้ตุ๊กตาได้คุยกันมากขึ้นไหมครับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออกับตอนแรกที่มีข่าวอะไรอย่างเงี้ย
กับพี่ตาจริงๆจุ๋ยคุยกับพี่ตาเรื่อยๆนะคะทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะก็แต่ตอนนี้ทางพี่ตาเนี่ยจะยุ่งเรื่องของบ้านน้ำท่วมเออที่บริษัทน้ำท่วมอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อ่า เออ
แล้วสัญญาที่การนาจะต่อไหมครับผมใกล้หมดเลย
เออก็ยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ค่ะแต่ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ
ไม่มากเท่าไหร่จนตอนนี้ทุกคนเขามองว่า อ่าทางกันตนาจะปั้นให้จุ๋ยไปได้ทั้งช่องสามและช่องเจ็ด
โอ้นี้จุ๋ยไม่รู้จริงๆต้องถามผู้ใหญ่เพราะว่าจุ๋ยตอบอะไรไม่ได้ค่ะจุ๋ยไม่รู้ว่าทางผู้ใหญ่อะไรยังไงแต่ว่าเท่าที่ที่จุ๋ยคุยเนี่ยไม่มีเรื่องงานเลยตอนนี้เป็นเรื่องส่วนตัวกันล้วนๆที่แบบถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างพี่ตาก็จะเป็นห่วงเรื่องพ่อส่งดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะถามเรื่องของเอ่อน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
น่าจะเป็นจุ๋ยว่านะทุกอย่างมันจะเคลียร์จุ๋ยว่าน่าจะเป็นพวกมกรากุมภาไปเลยเพราะตอนนี้ทุกคนกำลังจัดการชีวิตต่อกันอยู่กันเรื่องน้ำท่วมนะคะว่ารายการละครจะไปกันยังไงอะไรยังไงมากกว่าตอนนี้ค่ะ
อ่า
คิดถึงไหมฮะละครห่างหายไปนาน
เออ
ตอนนี้เริ่มติดใจพิธีกรเหมือนกันเพราะว่าเออมันก็ได้อะไรกับตัวเราหลายๆอย่างนะคะละครคิดถึงค่ะแล้วก็คิดถึงแฟนละครด้วยจริงๆแล้วก็อาจจะมีคนแบบคิดถึงว่าเมื่อไหร่จะมามีละครเรื่องอะไก็อยากให้รอนิดนึงอะค่ะยังไงจุ๋ยก็คิดว่าจุ๋ยต้องกลับมาเล่นละครแน่นอนค่ะ
เรื่องสุดท้ายกี่ปีแล้วคะที่ทำ
กับอ๋อมเอง
กับออม
ก็ต้นปีที่แล้วอะค่ะ
ต้นปี อะไรนะสะใภ้ไฮเทค
สาวใช้ไฮเทคค่ะก็ยังไม่นานมากปกติแล้วถ้าเกิดไปดูปกติจุ๋ยก็รับละครปีละเรื่องอยู่แล้วที่ช่องเจ็ดให้มาค่ะซึ่งมันเป็นแบบนี้มาสองปีแล้วค่ะ
เอาสาวใช้ไฮเทคอ๋อเออ อืม อืม
จะได้คำ
เรื่องละครดูเงียบ
เออจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานสามปีแล้วแต่ว่าพอมันมีกระแสขึ้นมามีเรื่องขึ้นมาพวกพี่ๆก็จะจับตามองเกี่ยวกับเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปกติตอนนี้ก็ทำงานในในส่วนอื่นๆอยู่อะค่ะ
เออจบเรื่องละครเข้าเรื่องส่วนตัวเห็นมีข่าวมาว่าไปทานข้าวกับพี่กัปตันเออ
ฮะ
เออเออเมื่อไม่นานมานี้
เมื่อไม่นานมานี้มีกระแสว่าพี่จุ๋ยไปทานข้าวกับพี่กัปตันอาจจะ return
ไม่นานนี้หรอ
ข่าวเมาส์
ไม่ใช่แล้วไม่ไม่น่าจะไม่ ไม่นานนี้ไม่ใช่อะค่ะแต่ว่าเคยไปทานกับพวกพี่เจี๊ยบพี่อ้อมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเป็นที่พี่ตันเขาได้รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมซึ่งนานมากแล้วตั้งแต่หน้าตลาดนะคะอันนั้นก็ไปกินกับพี่ๆกันอะไรเงี้ยค่ะที่ร้านพี่เจี๊ยบหมูกันไดก็เลยแบบเออไปกินด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ นาตาลา อ๋อ แล้วเมื่อเมื่อนานมาแล้วนี่ไปใช่ไหมคะงั้น
เมื่อนานมาแล้วอะค่ะไปแต่เมื่อเร็วๆนี้ไม่ได้ไปค่ะแต่ไม่ได้ไปกันสองต่อสองนะคะก็เป็นกับพี่ๆค่ะ
ยัง ค่ะ ทักทีมกันไปว่างั้น
ใช่ค่ะ
อย่างที่จุ๋ยบอกมกรากุมภานี่คือคงจะได้เห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆที่แบบไป
อ่ะเออ
หนูก็หวังว่าจะได้อะไรใหม่ๆ
เออใหม่นี้จะช่องย้ายช่องหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เออ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องงานตัว
เออ
ยังไงทุกอย่างคือรอลุ้นภายในกุมภามิถุนายนหน้าแน่นอน
เอง จุ๋ยว่าทุกอย่างจะชัดเจนในปีหน้าค่ะ
อ่า
โอเค
โอเคเนาะ